สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศค่ะคลิปนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับหินนะคะมาบอกกันค่ะนะคะใครอยากมีแฟนใครอยากมีความรักใครอยากสมหวังในปี สองห้าหกสี่ นี้บ้างคะอาจารย์มีหินที่เสริมดวงเรื่องความรักมาบอกกันนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะอยากจะบอกดวงชะตาของทุกท่านก่อนว่าแต่ละวันเกิดเนี่ยมีดวงความรักเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะปีนี้เนี่ยถ้ามีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วอาจจะมีปากเสียงเถียงทะเลาะกันบ่อยนะคะพูดกันสามคำก็ทะเลาะกันแล้วนะคะซึ่งอันนั้นแหละนะคะมีหินชื่อว่าโรโดโคลไซต์มาแนะนำค่ะโรโดโคลไซต์เนี่ยนะเป็นหินที่เสริมในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันนะคะช่วยให้เข้าอกเข้าใจปรองดองกันดีขึ้นกว่าเดิมเหมาะสำหรับคนที่แต่งงานอยู่กินกันมานานแล้วนะคะแล้วพูดจากันไม่กี่คำบึ้งตึงเมินเฉยมีปัญหาและแม้กระทั่งนอนเตียงเดียวกันสะกิดถูกกันยังไม่ได้เลยอะไรแบบนี้นะคะอันเนี้ยโรโดโคลไซต์ใช้ได้ดีมากค่ะนะคะ ส่วนคนเกิดวันจันทร์นะคะคนเกิดวันจันทร์จริงๆความรักดีนะคะแต่ตัวเองนั่นแหละยิ่งถ้ามีคู่มีแฟนอยู่เนี่ยนะคะตัวเองนั่นแหละงอแงงองแงงอยู่ตลอดเวลาเลยอยากให้เขาเอาใจอยู่ตลอดนะคะแล้วแถมคุณเองตามตรวจตามเช็คตลอดเลยมีแฟนเนี่ยนะคะเขาจะคุยกับใครไลน์หาใครอะไรต่างๆคู่ของคนรักแฟนเราเขาอาจจะรำคาญเราเอาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มเป็นแฟนกับใครแล้วก็อย่าตรวจสอบเขามากเกินไปถึงจะมีความสุขค่ะส่วนคนเกิดวันอังคารนะคะจริงๆแล้วก็ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกัน คุณเองก็จะต้องทำตัวให้มันใส่ใจคนอื่นหวานๆหน่อยดีกว่าอย่าแข็งมากนักนะคะอาจารย์มีหินมาแนะนำเหมือนกันนะนี่ก็คือโรสควอตค่ะจริงๆโรสควอตใช้ได้กับทุกคนเลยทีเดียวเพราะโรสควอตเนี่ยเสริมความรักความเมตตาการให้อภัย ใครที่เป็นคนแข็งมากๆเป็นคนที่ไม่อ่อนหวานไม่นุ่มนวลเลยเนี่ยนะคะสวมใส่หินโรสควอตติดตัวเอาไว้นะคะมันจะดึงความเอ่อนุ่มนวลจากภายในดึงเสน่ห์จากภายในของเราออกมานะคะมันเลยทำให้คนรอบข้างจะรู้สึกว่าว่าเราเนี่ยหวานนุ่มนวลขึ้นนะคะใส่ได้กับทุกคนเลยยิ่งใครที่มีแฟนนะคะแล้วก็ ทะเลาะกันบ่อยยิ่งจำเป็นจะต้องใส่ค่ะมันจะทำให้เข้าอกเข้าใจกันทั้งคู่นะคะ ต่อมาคนเกิดวันพุธค่ะคนเกิดวันพุธเนี่ยจริงๆวาจามีเสน่ห์ดีอยู่แล้วนะคะพูดจาเจรจาอะไรกับใครก็ดีนะคะแล้วปีนี้เนี่ยนะกับคู่ครองคนรักก็เข้าอกเข้าใจถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีมากทีเดียวค่ะแต่ ถ้าอยากแต่งงาน คบหากันมานานแล้วแล้วอยากแต่งงานจริงๆปีนี้แต่งงานได้นะคะเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาขอล่ะนะคะไม่รู้เมื่อไหร่จะพูดเองดีไหมจะอะไรดีไหมนะคะอาจารย์มีหินแนะนำนะคะใช้โรสควอตซ์กับ มูนสโตนร้อยรวมกันเลยก็ได้นะคะมันจะยิ่งกระตุ้นให้แฟนเราเนี่ยอยากอยู่ใกล้เราอยากอยู่กับเราทุกวันทุกคืนเลยมันจะได้เหมือนมาขอฉันสิจะได้อยู่บ้านเดียวกันจะได้แต่งงานลงเอยกันเสียทีนั่นเองค่ะนะคะต่อมาคนเกิดวันพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเป็นคนที่ ชอบสั่งชอบสอนไงชอบดูแลคนในรับผิดชอบนะคะดูแลประหนึ่งลูกเลยทีเดียวแต่หารู้ไหมว่าคู่ครองคนรักของเราเขาอาจจะรู้สึก อ่อนต่ำต้อยด้อยค่าอะไรแบบนี้นะคะรู้สึกอ่อนด้อยมีปมด้อยขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าคุณน่ะจัดการซะหมดเลยนะคะรวมไปถึงว่าบางทีเขาไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่งไปสอนไปสั่งอะไรเขามากเกินไปนั่นเองนะคะปีนี้ก็ รูดซิปปากหน่อยเนาะอย่าพูดอย่าจ้ำจี้จ้ำไชอย่าสอนให้มันมากนักความรักก็จะดีค่ะ ส่วนหนุ่มๆสาวๆที่อยากมีแฟนนะคะบอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสที่จะมีคนมาขอเหมือนกันนะคะแต่อย่ากระนั้นเลยบอกแล้วว่าเราเป็นคนอาจจะจู้จี้จุกจิกชอบสั่งชอบสอนมากไปหน่อยนะคะ ใส่หินโรสควอตก็ได้มูนสโตนก็ได้หรือโรโดโคลไซต์ก็ได้นะคะหรือเอามาร้อยรวมกันเอาสามชนิดนี้มาร้อยรวมกันนะคะเป็นแบบนี้ค่ะเราเรียกว่ามนตรามหาเสน่ห์นะคะอันนี้ดีมากทีเดียวค่ะนะคะ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์จริงๆคนเกิดวันศุกร์นะคะถ้ายังอยู่ในช่วงหนุ่มๆสาวๆเพิ่งเริ่มจะมีแฟนแล้วก็มีโอกาสที่พูดกันสามคำทะเลาะสามวันอยู่สี่วันไปเดี๋ยวสามวันดีสี่วันทะเลาะอีกแล้วนะคะถ้าอยู่ห่างๆกันแต่งงานกันแล้วยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวเนี่ยเนาะสามวันอยู่ด้วยกันอีกสี่วันไม่อยู่ด้วยกันไปไปมามาจะดีค่ะนะคะแต่ถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันเลยละค่ะแต่ยิ่งทะเลาะอาจจะยิ่งลูกดกก็ได้นะนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ก็จำเป็นจะต้องใส่หินมนตรามหาเสน่ห์เช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าอายุมากแล้วห้าสิบหกสิบเกษียณแล้วเนี่ยนะคะกลับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีนะคะอาจจะจูงมือกันหนุ่งหนิงไปไหว้พระทำบุญตลอดทั้งปีเลยก็ได้ค่ะนะคะ และคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ในปีนี้เนี่ยนะคะ ทั้งอื่นๆเนี่ยอาจจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนะคะ ดวงการงานการเงินอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยดี แต่ดวงความรักเนี่ยนะคะ ปีนี้ของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยมีโอกาส มีคนมาขอนะ มีโอกาสมีจะได้แฟนนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าไม่มีแฟนอยู่ มีโอกาสจะได้แฟนค่ะ แต่ถ้าแต่งงานอยู่กินกันแล้วต้องทำใจหน่อยนะคะ ว่าปีนี้มันจะห่างเหินเมินเฉยกันเนี่ยนะคะ รวมไปถึงว่าบางทีก็เอ่อไม่ค่อยเข้าใจกันอะไม่รู้จะเอายังไง บางทีเขาก็เฉยชา เฉยชา จำเป็นต้องกระตุ้นบ้างแล้วล่ะนะคะ มีหินอีกที่จะแนะนำก็คืออาจจะต้องใส่ไปพวกโกเมนนะคะ เป็นหิน Red Tiger หรือว่าเป็นหินที่เกี่ยวกับเรื่องสีแดงๆนะคะ ใส่ทับทิมก็ได้ ใส่โกเมนก็ได้นะคะ หรือว่า Red Jasper นะคะ จะกระตุ้นในเรื่องของดวงความรักกระตุ้นเรื่องบนเตียงได้ค่ะนะคะ แต่อื่นใดก็ตามจริงๆแล้วทุกคนทุกวันเกิดที่อาจารย์บอกมาเนี่ยนะคะ ถ้าอยากให้ความรักดีแนะนำหินสามชนิดมาร้อยรวมกันค่ะ มนตรามหาเสน่ห์นะคะ แล้วชีวิตจะดีมีความสุขที่สำคัญคือปีนี้มีโอกาสได้แต่งงานหรือมีลูกเต้าสืบสกุลแน่นอนค่ะ อาจารย์หญิงเอาใจช่วยนะคะ ถ้าสนใจหินของร้าน สโตนบีลีฟเวอร์ นะคะ ติดต่ออาจารย์ได้เลยเบอร์โทรขึ้นให้แล้วด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ